สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องติ๊กเช่นเคยนะคะ ช่องหลานลุงของเก่าสามชัย channel นะคะ เป็นช่องที่คุยกันเรื่องหวยเรื่องสูตรเรื่องความฝัน แล้วก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ แล้วก็เรื่องหุ่นสวยนะคะ วันนี้นะคะ น้องติ๊กก็จะมาเล่านะคะ ไม่ใช่สิ มาสรุปแนวทางนะ สรุปแนวทางหวยนะคะ สรุปนะคะ เดี๋ยวติ๊กเขียนก่อนนะคะ สรุปแนวทางสลากกินสรุปแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ วงเล็บก่อนนะ 2 สูตร ฝัน นะคะ สูตรแล้วก็ฝัน วันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ตุลา 63 วงเล็บก่อนที่ติ๊กจะสรุปนะ ก่อนที่ติ๊กสรุปนะ ติ๊กจะบอกบุญก่อน <coughs> ติ๊กจะบอกบุญพี่น้องก่อนนะคะ ในวันที่ 17 18 นะคะ ติ๊กจะไปทำบุญกฐินที่วัดป่าแสงสำราญธรรมนะคะ เป็นติ๊กจะไปทำโรงทานนะคะ ติ๊กจะไปทำโรงทานน้ำส้มเกล็ดหิมะนะถ้าใครสนใจนะคะก็ทิ้งถ้าใครสนใจอยากจะร่วมทำบุญนะคะ ก็ทักมาหาติ๊ก เดี๋ยวติ๊กจะขึ้นไลน์ไว้ให้นะคะถ้าใครอยากจะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะแต่ติ๊กก็จะไปทำแล้วก็เดี๋ยวในบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวติ๊กจะอัดวิดีโอ หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เน็ตมันที่วัดมันแรงมันใช้ได้ ติ๊กก็จะไลฟ์สดให้ดูนะคะว่า คนจะเยอะขนาดไหนนะคะวัดป่าแสงสำราญธรรมนะคะ บุญกฐินนี้จะใหญ่ใหญ่ทุกปีนะคะ ติ๊กก็ ถ้าปีไหนติ๊กว่างสะดวก ติ๊กก็จะไป ทำโรงทานกับครอบครัวอยู่ตลอดนะคะถ้าใครสนใจนะคะ อยากร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวติ๊กจะขึ้น ไลน์ไว้ให้ หรือก็เบอร์โทรไว้ให้นะคะ เรามาดูกันนะคะ แล้วก็มีคนถามด้วยว่า โอ้ น้องติ๊กทำไมช่วงนี้ทำบุญบ่อยจัง มีอะไรหรือเปล่า มี ครอบครัวเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ คือติ๊กน่ะ คือ ถ้าว่างก็คือจะไป ถ้าครอบครัวว่างก็จะชวนไปวัดซะมากกว่า ไม่ค่อยจะชอบไปเที่ยว อย่างที่อื่นน่ะ คือลูกชายคนเล็กเนี่ยจะชอบ เกี่ยวกับพญานาคอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ต้องไปอย่างไปวัดคำชะโนด ไปวัดผาแด่น ไปอะไรอ่ะ ที่มีปู่พญานาคเยอะๆนะคะ ลูกชายคนเล็กจะชอบตรงนั้นนะคะ ก็เลย คือเขาพอโตแล้วก็พูดที่จะรู้เรื่องแล้ว ก็เลยอยากจะไป ก็คือก็มีเวลาก็ไปนะคะ ก็ถ้าใครอยากอนุโมทนาบุญนะคะ ด้วยนะคะ ก็ ยังไงก็ทักน้องติ๊กมาก็ได้นะคะ ติ๊กก็จะสรุปนะคะ ติ๊กก็จะสรุปให้ ทุกคนนะคะ วันที่15เนาะ เอ้ย วันที่16เนาะ เผื่อพรุ่งนี้ติ๊กไม่ว่างไง ติ๊กก็เลยลงไว้ ติ๊กก็เลยต้องทำคลิปไว้ก่อน แล้วก็ลงคลิปไว้ก่อน เผื่อติ๊กไม่ว่าง บางทีติ๊กก็ยุ่งหน้าร้านด้วย บางทีติ๊กก็ตอบลูกค้า สมุนไพรนะคะ เฮิร์บสมุนไพรลดน้ำหนักตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวดีท็อก นะคะ ติ๊กก็ คือความหมายว่ามันก็ยุ่งในหลายหลายเรื่องหลายๆอย่าง ทำไมน้องติ๊กไม่ค่อยเห็นใน YouTube เลยนะคะ ก็มีความสงสัยกัน ก็คือนี่แหละค่ะ ก็ยุ่งกับตอบลูกค้าบ้างนะคะ แล้วก็ยุ่งอยู่หน้าร้านบ้างนะคะ ติ๊กก็เลยไม่ค่อยได้ลง แล้วก็คน ไอ้ลูกคนเล็กก็เพิ่ง หายจากเป็นไข้นะคะ ซึ่งเขาเป็นไข้ติดเชื้ออยู่2อาทิตย์นะ ก็ใครยังไงก็ ใครที่ดูอยู่ยังไงก็ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคำอวยพรที่อวยพรให้น้องหายเร็วๆ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ แฟนคลับที่ แอดไลน์เข้ามาแล้วก็มีการคุยกันบ้างก็มีการตอบโต้กันบ้างบางทีติ๊กก็ เข้าดูแล้วติ๊กก็ไม่ได้ตอบอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะบางทีติ๊กก็ ไม่ได้ว่างที่จะตอบยังไงก็แต่ว่าติ๊กก็ดูอยู่นะคะ อ่ะเรามาดูสรุปกันนะคะ อ้าว สรุปว่าติ๊กจะชอบตัวไหน อ้าว กระดาษติ๊กหายไปไหนอะ สรุปว่าติ๊กชอบตัวไหนอะไรยังไงนะคะ อ้าว แนวทางที่หนึ่งติ๊กไปไหนอะ เหมือนแลดูจะหายนะเนี่ย เห็นละ วันไหนนะ วันที่10ที่แล้วติ๊กก็ไปนะคะวันพระที่แล้วติ๊กก็ไปถวายภัตตาหารเพลพระคุณเจ้านะคะติ๊กก็ไป กับย่าไปกับย่าไปกับลูกชายคนเล็กนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าเกิดติ๊กว่างนะ ถ้าใครร่วมอนุโมทนาบุญก็ยังไงก็แจ้งติ๊กด้วยนะคะติ๊กก็จะได้นำส่วนนี้ติ๊กจะไป ทำโรงทาน น้ำส้มเกล็ดหิมะเด้อถ้าใครสนใจก็5 บาท 10 บาทก็ไม่ได้ว่ากันนะคะหนูก็ไม่ได้ว่านะไม่ต้อง จะออกเยอะอะไรมากมายไม่ได้ว่าขนาดนั้นนะคะก็คือก็ขึ้นอยู่กับ <coughs> ดุลพินิจของท่านนะคะ ตัวเลขที่ติ๊กชอบนะ ติ๊กชอบเหรอเดี๋ยวนะติ๊กชอบ ติ๊กจะเอาตัวเลขที่ติ๊กชอบนะ อุ้ยลืมไปเมื่อเช้าลูกชายบอกว่าแม่ รถคันนี้มันมีเลข10 17กับ19นะแม่ นะ ก็มี ก็ลูกชายก็บอกนะ มีจริงๆเหรอนี่ไงแม่นี่ไงแม่แต่ว่ามันมีแต่ไอ้รถแข่งคันนั้นมันเป็นเลข19มันเป็นเลข19กับ ไม่มีเลข17นะแต่ว่าเขาบอกว่ามี17กับ19ก็ เอาตามเขาบ้างเนี่ยอ่ะ17เพราะว่าเลขสูตรนี้มันก็มี17เนาะมันมี17ก็อ่ะ ก็ตามเขาหน่อยนะคะแต่ว่าเลขที่ติ๊กชอบก็มีที่ติ๊กลงไว้อยู่นะคะ <coughs> 3กับ8ตัวเดียวกันนะ7กับ1ตัวเดียวกันนะคะ รอบนี้ติ๊กจะไม่ให้เยอะหรอก ติ๊กก็เอาตามความที่ว่าติ๊กชอบอะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ จะเอาตามสูตร คือตัวตารางที่ติ๊กเขียนไว้ให้นะก็คือเอาไปเลย ติ๊กก็คือจับไปเลยนะคะ ก็คือ บางทีติ๊กก็จะเอาสูตร1กับสูตร2มาสลับกันนะ มาจับใส่กันนะ มาจับใส่กันนะ เพราะว่ามันเป็นเลขที่ชอบแล้วก็เลขที่ลูกชายบอกด้วย <coughs> ก็มีน้องคนหนึ่ง น้องคนหนึ่งก็เป็น FC นี่แหละค่ะ น้องเขาบอกว่า19กับ19กับ64หรือเปล่า นี่แหละค่ะ19กับ64นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ แต่ว่าติ๊กชอบ เดี๋ยวติ๊กให้ดูนะคะ เดี๋ยวติ๊กให้ดู เมื่อเช้าย่าก็ เมื่อเช้า แต่ว่าเขาบอกว่า เดี๋ยวเอาเมื่อเช้าก่อน เมื่อเช้าย่าก็จุดธูปไอ้ไข่นะคะ ธูปไอ้ไข่ได้733นะ แต่ว่าเลขฝันของติ๊กมันมาที่533เดี๋ยวลงให้นะคะ เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะ ไม่รู้สิ มีความรู้สึกว่า มัน เหมือนจะถูกหวยนะ <laughs> อยากซื้อ จะซื้อไม่ดีไหม เหมือนจะถูกเลย <laughs> มีความรู้สึกว่าเหมือนจะถูกเลย เอา33ให้ย่าดีกว่า เอา33มันมี33อยู่เหรอ อยู่ในสูตร มันไม่มี3นะ เอา33 33ด้วย นะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะ เขาบอกว่าเลข9889มาจากไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าดังมาก แต่มันก็มีอยู่ในสูตรนะ บางทีออกตอง9ก็ได้นะ อันนี้มันไม่แน่นอน นะ ก็ <coughs> เลข3ตัวนะ เลข3ตัวที่ก็จะเป็น533นั่นแหละ533นะคะ ก็ไม่เยอะตัวนะ ติ๊กก็จะให้ไม่เยอะตัวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเฮิร์บสมุนไพรก็ทักหนูมาได้นะ ก็ทักหนูมาได้นะ อ่ะ เอาให้เขาหน่อยนะคะ เอาให้เขาหน่อย เผื่อมันออกเลขท้าย3ตัวนะ ติ๊กก็ไม่รู้นะ ติ๊กคิดว่ามันจะไม่ออกเลขดัง หรือมันอาจจะมาที่ เลข อาจจะ บิดออกนิดเดียวก็ได้นะคะ นิดเดียว อ่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านนะถ้าใครสมมติว่าใครอยากได้อยากทำบุญนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เดี๋ยวติ๊กให้เบอร์โทรนะคะ 0830202909 นะคะ ที่ แล้วก็ ID Line นะ TICK 252 อ้าว เดี๋ยวเอาใหม่ TICKNOY 2527 นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ นี่เลยนะคะ สำหรับสรุปแนวทางนะคะ โทรมาหาน้องติ๊กได้เด้อ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คงมีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ